สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคนวันนี้หนิงก็พาเข้าป่าเรดเบอร์รี่นะคะ นี่จ้ะพี่น้องปุ่นจะทางนอนละเงละงาด นี่จ้ะพี่น้อง อู้เรดเบอร์รี่นะคะ อันนี้ก็เรดเบอร์รี่เด้อพี่น้องต้นอยู่ติดดินจ้านี่ ต้นติดดินเลยจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะ เดี๋ยวหนิงพาเบิงจ้ะจ้ะพี่น้องงามคักนี่จ้ะ นี่เด้อยากพอหน่วยใหญ่ๆจังสีเด้นี่ งามงามงามจ้ะ เป็นหน่วยใหญ่ๆจ้ะ จ้าเป็นป่าไปเลยจ้ะ พี่น้องเบิ่งจ้าบักเรดเบอร์รี่ เรดเบอร์รี่ปีนี้นะคะไม่ค่อยดกนะคะนี่จ้ะ บ่ดกคือปีที่แล้วจ้ะพี่น้องนี่ เบิ่ง เบิ่งจ้ะ บ่ดกหน่วยบ่ใหญ่คือปีที่แล้วจ้ะพี่น้องเพราะว่าบ้านนิ้งฝนบ่ตกจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ ฝนมันบ่ตกจ้ะพี่น้องมันเป็นแห้งๆจ้ะนี่ นี่จ้ะ มันก็เลยบ่ดกจ้ะเบิ่งจ้ะ นี่ถือว่าไม่ดกนะคะนี่ ถือว่าบ่ดกจ้ะพี่น้องปีนี้ปีนี้ คือเรดเบอร์รี่ไม่ดกเลยนะคะนี่จ้ะ ปลาบ่ดกเลยพี่น้องเบิ่งจ้ะเบิ่ง เบิ่งจ้ะเดี๋ยวนิ้งผ้าเบิ่งนี่จ้ะ นี่ มันบ่ดกเด้อพี่น้องเด้อปีที่แล้วนะมันดกดก นิ้งละมาตีลังกาเอาปีที่แล้วป้านี่ ดกคักจ้ะพุ่นจ้ะ แต่ว่าปีนี้บ่ดกจ้ะนี่ นี่ แต่ก็พอได้เก็บพี่น้องบ่ดกแต่ก็พอได้เก็บนี่จ้ะ นี่ ก็บ่ถึงกับว่าบ่มีเลยเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะพอได้เก็บพุ่นจ้ะไปพุ่นจ้ะ นี่จ้ะ นี่ยาวไปยาวไปเลยจ้านี่ นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง ปีที่แล้วนะมันจะดกแล้วก็หน่วยใหญ่ๆแบบนี้จ้ะพี่น้องนี่ ปีนี้นะ หน่วยน้อยๆบ่ค่อยดกจ้ะนี่ จ้ะ แต่ก็พอได้เก็บอยู่พี่น้อง นี่จ้ะ ไปจ้าเดี๋ยวนิ้งเก็บจ้ะ เบิ้งจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ อืม ตักจะตัก อืมอืม สวยๆจ้า เบิ่งจ้ะพี่น้อง บักเรดเบอร์รี่เด้อจ้ะบักเรดเบอร์รี่ ก็จะมีบลูเบอร์รี่เรดเบอร์รี่นะคะ อันนี้เรดเบอร์รี่นะคะ แล้วก็แคนเบอร์รี่นะคะ ก็จะเป็นผลไม้คนละชนิดนะคะ นี่จ้ะ จะเป็นตระกูลเบอร์รี่เหมือนกันนะคะ นี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นเรดเบอร์รี่จ้ะ เรดเบอร์รี่กับแคนเบอร์รี่ลูกจะคล้ายกันจ้ะพี่น้อง แต่ว่าแคนเบอร์รี่เขาจะลูกใหญ่กว่าจ้ะพี่น้อง แล้วเขาก็จะเกิด เกิดอยู่ในสถานที่ต่างกันนะคะ นี่จ้ะ เบิ่งจ้ะ นี่ ป่านี้ นะคะ ปีนี้ถือว่าบ่ดกเด้อพี่น้องเด้อ ปีที่แล้วดกคักดกแน่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ นี่นะคะ นี่ นี่จ้ะ เดี๋ยวนิ้งผ้าเบิ่งก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวนิ้งผ้าเก็บจ้ะ นี่ มันก็จะแดง นี่นะคะ แดงๆนะแม่นเบิดเด้อพี่น้อง ต้นติดดินจ้ะพี่น้อง เรดเบอร์รี่นี่คือต้นเขาจะติดดินเลยนะคะ นี่จ้ะ นี่ กะอันนั้นจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่ แต่ปีนี้นี่ ลูกแห้งๆจักหน่อยจ้ะพี่น้อง ฝนบ่ตก นี่จ้ะ นี่ นี่นะคะ นี่ ปีที่แล้วดกดกพี่น้อง นิ้งมาค้านเอาจ้ะพี่น้อง ปีนี้บ่บ่ปานใดจ้ะพี่น้อง ดก ดกอยู่เป็นบางกลุ่ม นี่จ้ะ กลุ่มนี้ก็ถือว่าดกอยู่พี่น้อง แต่ว่าห่าง ห่างน้อยๆเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เพิ่นอยู่ใต้ใบเด้อพี่น้องนี่ นี่จ้ะ เพิ่นแบบว่าอยู่ใต้ใบจ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่ เบิ่งจ้ะ ถือว่าไอ้นี่อยู่นะคะ แต่ว่าจะอยู่ใต้ใบนะคะ นี่ผลไม้ นี่จ้ะ อืมนี่จ้ะ เดี๋ยวนิ้งเก็บให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง รสชาติมันเป็นยังไงนะคะ รสชาติมันจะออก บางลูกก็เปรี้ยวอมหวานนะคะ เบิ่งมือหนิงเก็บผลไม้ บางลูกก็เปรี้ยวอมหวาน แต่ว่า มันอร่อยนะคะสำหรับ Ning Ning ก็ว่ามันแซ่บแต่ว่ามันจะออกรสขมๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าเรดเบอร์รี่เพิ่นจะออกขมๆจักหน่อยจ้ะ แต่ว่าถ้าบลูเบอร์รี่จะบ่มีรสขมจะเปรี้ยวอมหวานแซ่บจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นั่นแหละจ้ะทำไมเขาถึงชอบกินบลูเบอร์รี่กันนะคะเพราะว่าบลูเบอร์รี่เขาจะ รสชาติอร่อยนะคะแล้วก็จะไม่ขมเลยนะคะ พุ่นจ้ะ ก็จะเป็นปลา เรดเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยจ้ะนี่จ้า ไปกันจ้ะไปเก็บกันจ้ะพี่น้อง รักไปเลยจ้าส่วนไปเลย นี่จ้ะ ก็ตักเอาแบบนี้ละจ้ะพี่น้อง ตักลงไปเลยหมากอันนี้ หมากแดงนี่ เก็บง่ายอยู่ อืม เก็บไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องเพิ่นเพิ่นจะอยู่ติดดินเด้อพี่น้องเด้อ อันถ้าว่าลูกแดงนี่ส่วนลงไปจ้ะพี่น้องนี่ส่วนลงไปในดินจ้ะ นี่จ้ะ จะอยู่ติดดินอีหลีนี่จ้ะ ส่วนส่วนลงไป ส่วนติดดิน ถ้ามองข้างบนเหมือนจะไม่มีนะคะจะไม่มี นี่จ้ะ แต่ว่าให้ส่วนลงไปจ้ะนี่ เดี๋ยวสิพาเก็บมังนี้พี่น้อง มังนี้สิเก็บง่ายนี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง มันหลายอยู่เลยนี่พี่น้องเดี๋ยวนี้จะส่วนขึ้นมาให้เบิ่งนี่จ้ะ มีใหม่เก็บใหม่ออกด้วยจ้า เก็บใหม่ออกจ้า นี่พี่น้องบักเรดเบอร์รี่เพิ่นจะออกเป็น เป็นกลุ่มจังสีจ้ะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้ฮะออกบ่ดกออกเป็นกลุ่มจังสีจ้ะนี่ ไปจ้ะ ส่วนลงไป ส่วนลงไป อืมอืมอืม เสียดายจ้ะพี่น้องกุ้งนี่ รุดจ้ะเก็บเอา เบิ่งจ้ะพี่น้องมองนี้ หน่วยใหญ่ๆจ้านี่ ลูกใหญ่ๆนะคะนี่ปีที่แล้วนะมันหน่วยใหญ่จังสี่จ้ะพี่น้องนี่ ลูกจังสี่แม่จะค่อยเป็นตะเก็บจ้ะพี่น้องนี่เดี๋ยวนิ่งจะพาเก็บเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนล่างๆก่อน อืมลูกนี้จะดึงเอา นี่เรดเบอร์รี่เพิ่นจะออกเป็นพุ่มแบบนี้พี่น้อง เป็นพุ่มเป็นพุ่ม งามคัก อืม นี่จ้ะพี่น้องนี่จ้ะ นี่พี่น้อง เก็บมวนเด้อหมากแดงขอบอก เก็บมวนหมองมันได้ไว้พี่น้อง มันเหมือนจะไม่มีนะคะแต่ว่ามันอยู่ใต้ใบนะคะ ส่วนเอาส่วนเอาจ้ะเบิ้งแป๊บเดียว แป๊บเดียวเต็ม เต็มกระบะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวนิ้งพาไปเทจ้ะ นิ้งเก็บได้แล้วเด้อถังหนึ่ง มีถังที่สอง นี่จ้ะ นี่ถังที่สองกะ ได้หลายเติบแล้วจ้า นี่จ้ะพี่น้องทาเบิ้งเด้อจ้ะพี่น้องว่า เดี๋ยวนิ้งจะร่วมให้เบิ้งจ้ะพี่น้องว่าได้จักถังจ้ะมื้อนี้มื้อนี้พวกนิ้งเก็บกันสามคนเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ภาพรวมก็จะได้เยอะนะคะ นี่จ้า รอดูตอนต่อไปนะคะ นี่จ้าพี่น้องงานมื้อนี้จ้ะพี่น้อง คือ เราไปเก็บสามคนนะคะนี่จ้าก็คือแบบว่า นิ้งกับอันนั้นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะก็ได้ประมาณยี่สิบสี่ถังนะคะอันเครื่องถังกับมีจ้ะพี่น้องเก็บบ่เต็มถังจ้ะฟ้าวออกจากป่าจ้ะเพราะว่า เพราะว่ามันอันเมิดเวลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราต้องขนงานออกจากป่าพร้อมจ้ะพี่น้องนี่จ้ะกะ กะ ได้เครื่องถังนะสามถังนะพี่น้องเพราะว่าได้คนละเครื่องกะต้องฟ้าวออกจากป่าจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ คือการไปเก็บผลไม้นะคะเราก็ต้องแบบว่าทำเวลานะคะคือเก็บได้ก็ต้องฟ้าวออกจากออกจากป่าให้เร็วที่สุดจ้ะพี่น้องเพราะว่าเราต้องมาทำความสะอาดขายเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะกะสิมีถังเครื่องอยู่สามถังจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ เก็บสามคนก็คือเราเก็บได้เท่าใดเราก็ต้องฟ้าวกลับบ้านจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้าเดี๋ยวรอดูตอนต่อไปนะคะ